ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวข้าวเรื่องดวงชาวราศีกรกฎ กรกฎเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องวุ่นวายขายขนมกับคนรอบข้าง สังคมจะเข้ามา ทำให้คุณ ไม่มีเวลาหยุดนิ่งเลยก็ สหัชชะ เดือนนี้เป็นเดือนสหัชชะแปลว่าส่วนรวม งานค้าขายที่เป็นสาธารณะ งานอะไรที่ แนะนำคนเยอะๆวันนี้จะสร้างรายได้ให้คุณนะคะแต่ สิ่งสำคัญที่ต้องเตือนชาวราศีกรกฎคือดูข้อกฎหมายให้ดี คุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง มีชื่อเสียงดี มีลาภยศ ได้โชคจากศัตรูเกิด ศัตรูแบบง่ายๆ หรืออับโชค เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนกันยายนนี้ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกเรื่องนะคะ ขึ้นอยู่กับดาวนายของคุณว่าอยู่ในสถานะดีร้ายแค่ไหนนะ อันนี้เราดูภาพรวมนะคะ ดาวพุธในภพที่สามนะคะ ช่วงนี้ถือว่าสุขภาพดี มีความสุขสำราญดีไร้โรคาพยาธิที่เข้ามาวุ่นวาย แต่สภาพจิตใจยังงองแงงรวนเรอยู่ ดาวพุธซึ่งเป็นดาว เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นดาวเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะ แล้วสัมพันธ์กับสหัชชะ นั่นหมายความว่า เอ่อ สิ่งข้อ ข้อเตือนก่อนนะ ก็ต้องระวังทะเลาะวิวาทกับเพื่อน หรือเพื่อนนำ นำความเสื่อมเสียมาให้ เช่นหุ้นกับเพื่อนแล้วเพื่อนไปโกงคนอื่น แล้วเราก็ติดล่างแหไปด้วย อะไรแบบเนี้ยนะคะ จะเกิดเรื่องจาก เพื่อนฝูงพี่น้อง ไม่ควรเดินทางจะเกิดความยุ่งยาก ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่ต้องออกสังคมออกไปเจอผู้คนอะไรมากมายอะไร หลายอย่าง อันนี้คือข้อเตือนในเดือน กันยายนนี้ ส่วนข้อดีก็คือ กระดุมพระสหัสช้าสัมพันธ์กันก็คือหมุนเงินเก่ง หาเงินได้ง่าย ทำงานกับคนหมู่มากดี เป็น เป็นโค้ชดีนะ เวลาแนะนำนะ หรือเป็นอาจารย์สอน เอ่อ บุคลิกภาพ หรือเป็นอาจารย์สอนเทคนิคอะไรใหม่ๆ อันนี้คุณจะได้รับความนิยมชมชอบ คุณจะมีความรอบรู้เก่ง ชั่วโมงนี้คุณจะแบบว่าเหมือนโดเรมอนอะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง มีความคิดดีมากๆ แล้วก็มันไอเดียคุณบรรเจิด ดังนั้นคุณจะได้รับความนิยมชมชอบในงานสายงานแบบนี้ที่คุณทำนะคะ ดาวอังคาร จรมาทับดาวพุธนะ แล้วก็เป็นเอ่อเจ้าพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือน วินาศอยู่ตรงนี้ก็คือ ป่วยก็จะหายป่วย สุขภาพไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับคุณนะ สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ เอ่อช่วงนี้ถ้าใคร แต่งงานอยากจะมีลูกก็อาจจะ เอ่อไม่ได้ดังใจเนาะอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรรอจังหวะเพราะการมีลูกเนี่ยเขาก็ต้องดูดาวด้วยนะอันนี้อันนี้ไอ้เรื่องความเชื่อของพี่นะคนอื่นพี่ไม่ทราบ มันจะมีอย่างนี้เพราะว่าในเกิดกับตัวพี่เองเนี่ย สมัยหนึ่งที่พี่แต่งงานใหม่ๆแล้วก็กำลังคิดว่าจะมีลูกเลยก็มีสินแสประจำอ่ะท่านเป็นสินแสท่านก็ท่านอันนี้เกร็ดเล่าให้ฟังนะเอ่อบอกว่า ถ้ามีลูกปีนี้นะ จะได้ลูกชาย นะแล้วก็อีกปีต่อไปถ้ามีเลยเนี่ย ก็จะได้ ลูกสาวใช่ไหม พี่ก็บอกอ้าวงั้น พี่ต้องการเลยลูกสาวลูกชายพี่ก็ทำตามที่ท่านแนะนำปรากฏว่า ก็ออกมาตรงตามนั้นเลยเคยคือท่านก็ดูจาก ถ้าทางทางฮวงจุ้ยท่านก็คล้ายๆดาวเหมือนกันนะแต่ท่านก็ดูลักษณะเหมือนธาตุ ใช่ไหมแล้วก็ออกมาเป๊ะอันนี้ก็เหมือนกันแนะนำว่าชาวราศีกรกฎคนที่อยากมีลูกนะอยากทำกีฟทำอะไรก็ตามถ้าถ้าไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องงมงายนะก็ไปหาหมอดูเก่งๆเอาเก่งๆจริงๆนะอย่าไปไปดูห้าบาทสิบบาทบางทีเขาเขาดูไม่ลึกไม่ใช่เขาไม่เก่งแต่เขาอาจจะดูไม่ลึก แล้วก็เพราะเรื่องเพราะนี่มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเนาะ เออดูเลยว่าเออช่วงนี้ถ้าเรามีลูกลูกเราออกมาจะดีไหมจะนั่นไหมถ้ามันแต่ไม่ดีเหมือนว่าเขาเรียกอะไร เออตัดไฟแต่ต้นลมใช่ไหมคำว่าไม่ดีมันไม่ได้หมายความว่าเขาเกิดมาไม่ดีเราจะเลือกแต่สิ่งดีๆเนาะบางทีเกิดมาแล้วเกิดเขาสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็สงสารเขานะใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นจังหวะช่วงเวลาที่ดีๆเออมันก็ดีสำหรับลูกเราดีสำหรับครอบครัวเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยสำหรับสามพี่เนี่ยพอช่วงที่ได้ลูกเกิดมาสองคนก็เป็นชีวิตที่ดีมากลูกดีทุกเรื่องอันนี้ไม่ได้คุยนะอันนี้เขาบอก <laughs> โอเคคนโสดตัดสินใจดีๆนะคะอย่าเพิ่งรีบมี นะการมีโชคใหญ่ตั้งแต่เดือนเมษามาแล้วเนี่ยจะช่วยให้คุณ ผ่านพ้นเรื่องราวเศร้าๆโศกๆเกี่ยวกับเรื่องความรักมาได้ แต่ มันก็ยังไม่พ้นเพราะว่าด้วยตัวคุณเนี่ยดาวปัตตานีของคุณคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์ของคุณตอนเนี้ยเดินก็ไม่ปกติ แล้วอยู่ในภพมรณะด้วยก็อย่างที่บอกว่า ครองตัวเป็นโสดได้ก็มีความสุขได้นะสมัยเนี้ยนะไม่จำเป็นต้องหาใครอีกสักคนมาเป็นภาระหรอกถ้าเราไม่แน่ใจนะคะการที่จะหาคนเข้ามาอยู่ในชีวิตเรานะ มันต้องเป็นคนที่แบบเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันติดต่อกันแล้วดีต่อกันแล้ว ได้รูปไม่ใช่ต่อกันแล้วว้าวแหว่งแหว่งชีวิตมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่กรกฎเนี่ยโดยรวมแล้วเป็นราศีที่โชคดีหลายๆเรื่อง มีแต่เรื่องความรักเท่านั้นที่อาจจะต้องไม่ประมาท ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ ใครอยู่ต่างจังหวัดน้ำท่วมหรือเปล่าขอให้ปลอดภัยนะคะ แหมกรุงเทพก็น่ากลัวเหมือนกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ